สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lifestyle กับ BJ Alice ช่องที่จะชวนทุกคนมานั่งฟังเรื่องเล่าของสาววายธรรมดา ๆ เหมือนเป็นเพื่อนสนิทคนหนึ่งในคืนเหงาๆ วันนี้เป็น EP แรกเลยค่ะ ตื่นเต้นมาก ก็เลยอยากเปิดเรื่องด้วย จุดเริ่มต้นของการเป็นสาววายของอลิซ ว่าอะไรคือโมเมนต์แรกที่ทำให้อลิซรู้ตัวว่า เอ๊ะ เราชอบดูผู้ชายกับผู้ชายอยู่ด้วยกันจังเลยแฮะ จุดเริ่มต้นมันมาจากช่วงโควิด ตอนนั้นเพิ่งเรียนจบอยู่บ้านทุกวันแบบเบื่อมาก ซีรีส์คือเพื่อนสนิทในตอนนั้นเลยค่ะ เราก็ไปเจอซีรีส์เรื่องนึงเข้าโดยบังเอิญ ซีรีส์เรื่องนั้นก็คือ เพราะเราคู่กัน เป็นซีรีส์วายเรื่องแรกในชีวิตของอลิซเลย นี่มั่นใจมากว่าสาววายต้องรู้จัก เพราะว่ามันดังมาก กระแสดีมาก สารวัตรกับไทคนชิคๆ เคมีเคใจทั้งคู่คือดีมาก ดูไปเขินไป ความรู้สึกคือแบบ เฮ้ย ทำไมผู้ชายสองคนอยู่ด้วยกันแล้วมันน่ารักขนาดนี้อะ แล้วฉันรักไทมาก นายเอกของเรื่อง น่ารักสดใส เหมือนแสงแดดอ่อนๆตอนบ่ายวันอาทิตย์เลย แล้วฉันอินหนักมากจนเปิดเพลงที่ใช้ประกอบซีรีส์อะฟังเป็นเดือนๆเลยนะ ก็นั่นแหละค่ะ ประตูแห่งโลกวายของอลิซมันเปิดขึ้นตอนนั้น แต่หรือจริงๆ มันอาจจะเริ่มมาก่อนหน้านั้นก็ได้ คือมีอนิเมะเรื่องหนึ่งที่อลิซชอบมากๆ ก็คือเรื่องไฮคิวคู่ตบฟ้าประทาน อนิเมะกีฬาแนวโชเน็น แข่งขันวอลเลย์บอล บอกก่อนว่าไม่ใช่การ์ตูนวายด้วยซ้ำ แต่หลังจากที่เราดูคู่กันจบใช่ไหม เราดูไฮคิวไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เราเริ่มโฟกัสไปที่ความสัมพันธ์ของตัวการ์ตูน และคู่นั้นก็คือโบคุโตะกับอาคาชิ อาคาชิคือแบบตามใจโบคุโตะตลอด คอยอ่านใจ คอย support อาคาชิอะดูแลโบคุโตะเกินเบอร์มาก คือแบบเราจะไม่ให้ฉัน ship คู่นี้ได้ยังไงเข้าใจปะ มันมีเหตุการณ์ มันมีโมเมนต์ให้ ship ไง แล้วฉันน่ะชอบฟังเสียงของอาคาชิตอนคุยกับโบคุโตะมาก เดี๋ยวแนบเสียงให้ฟัง
木兎さん、死にませんよね。
あ、俺は130歳まで生きる。
และเนี่ยแหละ ก็คือสาเหตุที่ฉันเอาไปจิ้นอยู่คนเดียว เอาไป ship อยู่คนเดียว โบคุอาคาเท่านั้นไม่รับความเห็นต่าง <laughs> หลังจากนั้นน่ะ เราก็เริ่ม search หาอนิเมะวายจริงจังดูเลย แล้วก็ไปเจอกับเรื่องซาสกิกับมิยาโนะ อนิเมะวายเรื่องแรกเลยที่ดู แล้วเป็นอนิเมะวายเรื่องแรกที่ดูแล้วอบอุ่นมาก ดูแล้วใจฟู ชอบเวลาลูกพี่ซาสกิกับมิยาโนะเขาอยู่ด้วยกันนะ มันน่ารักเนาะ แต่เวลาลูกพี่ซาสกิหึงก็มีแอบน่ากลัวนะ คือรุ่นพี่ซาสกิอะเขาจะมีความหวง มีความแสดงความเป็นเจ้าของอยู่ในความน่ากลัวของเขา มันทำให้เราฟิน ฟินเฉยเลย แล้วจากตรงนั้นน่ะ โลกวายของอลิซก็ไม่เคยหยุดอีกเลยค่ะ เริ่มต้นจากซีรีส์ไปอนิเมะ จากอนิเมะก็ไปมังงะวาย คือใจจริงอะอยากมาเล่าอีก แต่ว่าขอแบ่งเป็น EP EP ดีกว่า เพราะตอนนี้มันก็น่าจะแบบ 3-4 นาทีแล้วอะ กลัวทุกคนจะเบื่อไง ก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ฟังมาจนถึงตอนนี้ ดีใจมากๆ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า คือจะพยายามลงบ่อยๆนะ บ๊ายบายค่ะ